ครับอย่าให้เปิดอัน
เอา
อันตินะครับผมจะไประเบิดพี่แล้วแต่
วันนี้ผมก็จะมา react ไม่ใช่ดิ ก็จะมาดูนะ
เอ พีจระเข้ม่วงวัดเตอ
ว่า The Fall เล่นแบบ เดเรียวจะเป็นยังไงมาดูกัน
แค่มาพัฒนากูจะพยายามเปิดกว้าง
เอาจริงนี่คือผมดูไปหนึ่งชั่วโมงแล้วล่ะ
แล้วเควสกูแล้วเควสแม่งบอกให้กูไปซื้อดิ่งหาน
เนี่ย หนึ่งชั่วโมงเหรอ
ผมมีคำถามส่วนตัวครับบ้านคุณแผ่นดินไหวหรือเปล่าไม่ผิดไม่แผ่นดินไหวอะที่คงไหวปะ
ช่างมันเถอะ ใจเย็นด้วย
ไม่ไหวเหี้ยคนใต้เหี้ย
เดี๋ยว
ไม่ถึงแผ่นดินไหวเปล่า
อ้าฮะ
มึงบอกไหวไหวซะกูงงเลย
โอ้โห
อ่า กูบอกว่าไงว่า
ทำแบบเดียวเมียแล้ว
บอกว่าไงว่าไม่ไหวอ่าไม่ไหวไหว
ปะ โดยเอาหมีให้
ไม่ไหวไม่ไหว
แจกว่าไป
คือมึงไม่ไหว
เนี่ยแจกอันนี้ด้วย
บอกว่าแผ่นดินไหวอ่าบอกไม่ไหวคือแผ่นดินไม่ไหวโอ
ให้ทุกคนไปด้วยแล้วก็ไปใส่กันดูสิ
เออใครที่
เคเพราะ
โอ้
มึงจะบอกว่าแผ่นดินไหว
ฮะ อ่ะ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 
สมุนอะไรจะไม่ไหวเลย
มาดูกัน
เอ๊ะใจไหมไปแกล้งเพื่อนนะครับ
What the fuck
อย่า บอกใครครับรู้หมดแล้วปะ
What the fuck บ้าเลยวะเดี๋ยวทำไมดูมันเร็ววะ
ไม่จะจระเข้ใกล้ๆกูไอ้ส่งไอ้โบไอ้ไอ้ไอ้อะไรนะไอ้เหี้ยที่มันเขาเขาจะแก้เสือเสือไม่ระเบิดเองไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไหม เมื่อกี้ทำไมดูมันเร็วอะ ไหนดูสิ อันนี้คือส่วนแรกนี่พี่เขาเล่น
แล้วแม่งแล้วแม่งโดนลูสกันแล้วแม่งยิงป๊อปป๊อปมายิงปังปังปังอีกคนนึงก็ป๊อปป๊อปป๊อปอยู่ไอ้เหี้ย
แหลกมากเลยนะ วันแรกที่พี่เขาเล่น จากนี้ไม่เคยแหลกละ
ไม่นะแม่ผมแบบนี้แล้วไม่
จากนี้เห็นนะ แล้วไม่ได้ มันกระตุกเสเออมันกระตุก
อะไรวะ
แต่ก็ดูมันแหลกอะแสดงแสดงปกติผมเรียกว่าแหลกมากกว่า
แต่แต่แต่แถวมึงอะน่าจะน่าอาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นเว้ยแต่แถวบ้านกูอะมันไม่เกิดขึ้นเว้ย
ไม่เรียกง่าย แล้วใครไปถามเนี่ยบ้านผมเป็น
แล้วกูอาจจะแค่แบบอะไรว่าสั่นเบาๆเออ
บ้าน บ้านผมไป
สั่นโยกเยกเบาๆแต่น่าจะทำ
แผ่นดินไหว
แม่กูบอกว่าแม่กูจะซื้อตะกร้ามาให้แมวเนี่ยเพราะว่าแม่กูบอกว่าถ้าหากแมวกลัวเรามันกลัวอะไรมันจะมันจะดีด
ฮะ ไหนกันเนาะ What the fuck
แต่
พี่บ้าเลยวะเนี่ย
ของมึงของมึงจะสั่นไงของกูไม่สั่นเยอะเลยนะเพราะว่าจังหวัดกูอยู่ตาอยู่ล่างสุดเลยเรื่อง
ไม่มีนักเลงคีย์บอร์ดก็ดีแหละ จะได้อ่านง่าย ถ้ามีนักเลงคีย์บอร์ดพิมพ์รัวๆนี่ไง
ล่างล่างแท้เลยไอ้เหี้ย
กูอาจจะมีโอกาสตัวนะ
แผ่นดินไหวไม่
แม่ผมบอกว่าห้ามดูสาวอะไรเชียว
แม่ผมบอกว่าห้ามดูสาวอะไรกูไม่ใช่ผู้หญิง แค่ตัวละครกูเป็นผู้หญิงอยู่เนอะ
ไม่ถึงอันหนึ่งไอ้กูถึงอันหนึ่งวะที่
โอ้ โห
ที่ว่าเขาที่บอกตัวเองว่าเป็นอ่าเป็นผู้ชายแต่อ่าใช้ยูทูบเบอร์ที่เอ่อที่เขาบอกว่าผู้ชายแต่ความจริงแล้วเขาคือผู้หญิง
โอ้
ไอ้เหี้ย
แล้ว แล้วอะไรมันจีบข่าวกลางหน้าจอตรงนี้เนี่ย ไม่ใช่กลางหน้าจอดีเนี่ย
ใช้อวตารใช้
ล่างหน้าจอเนี่ยน่ารำคาญใช่ปะ
ใช้อวตาร VTuber คือผู้หญิงแต่บอกตัวเองว่าผู้ชายแต่ความจริงก็คือผู้หญิง
ขี้เกียจเล่นละ
ใช่ไหม
เดี๋ยวจะดูแชทเดี๋ยว
โยนเกมแล้ว เฮ้ยพี่ชายพี่ชายขี้เกียจเล่นเกมขนาดนั้นเลยเหรอ
ฮัลโหล ฮัลโหลเดี๋ยวฮัลโหลไก่ฮัลโหลไก่เป็นแต่ปัดจุดใหม่ๆเปิดแชททิ้งไว้เลย
เอา
พี่คิดว่าเมื่อวานผมทำอะไรแล้วถามกูทำไมล่ะ เออ
ทำอะไรอะ
ทำใจแล้วไปอุ้ย
ทำใจแล้วไป
กูนั่งแล้วแม่งเสือกหลุดมาพอดี
อันนี้นินจาโมบายอะไรอีกอะนินจาโมบายฮัลโหล
กูนั่งแล้วตัวมึงเสือกหลุดมาพอดีเลย
อะไรอะ วานี้อะไรเนี่ย ผมผม
ผมจับกระต่ายนุ่มฟูมาได้ผมจับกระต่ายนุ่มเอ้ยเดี๋ยวคำพูดคุณคุณนะ
อ๋อ
ฉันฉันทำอะไรมาได้
อ๋อ ไอ้มีโจ๊กเกอร์นั่นไงไอ้มีโจ๊กเกอร์นั่นอะ
จะรู้ว่าฉันจะทำอะไรอ่ะ
แกจับอะไรมาโจ๊กเกอร์
ฉันจับกระต่ายนุ่มฟูมากับแฟนฉันจับกระต่ายนุ่มฟู
เดี๋ยวโจ๊กเกอร์นายคิดจะทำอะไร
นี่ นี่ไง นี่นี่ไงเอ้ยกี่เขาไม่รู้จักนี่นะ
นายก็รู้ว่าฉันจะทำอะไรแบบเป็น
ไม่น้ำมันน้ำมันสารนะโจ๊กเกอร์อย่าทำมันนั้น
ไม่ได้โปเกมอนอะไรหรอกแบบเป็นเธอจะทำอะไรแต่ฉันอย่าทำ
โอ้เฮียโจ๊กเกอร์หยุด
นั่นไงมีนั่นเองนั่น เงี้ยนั่นมันเก่ามากแล้วแต่มีคนมานี่ได้
จับโปเกมอนขึ้นเตียงเฮ้ยไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวอันนี้เป็นแมวไม่ใช่เหรอ I hate cat I hate cat
เลี้ยง แมวสิบกว่าตัวมันมากวนผม
I hate cat
มันมากวน
cat
นุ่มปลาสุดคืออะไรวะ
เกิดบ้านขึ้นมาเมื่อกี้
แต่แค่แน่ก็จะใช้ไอ้ตัวละครวิตามินดี
ทุกคนได้ยินปะ เมื่อกี้เสียงเอ๊ะเงี้ยแล้วก็มีเสียงอะไรอ่ะ
ตัวแรกเลยอะที่เป็นตัวละคร VTuber หญิงที่กูใช้อะ
โอ้โอ้อะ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 
โอ้เชิต
โอ้โอ้อะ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 
จะได้ออกรถเมื่อไหร่จะได้ออกรถต่อเมื่อเสร็จต่อวันถัดไป
เว้ยอ่ะจริงคือผมพิมพ์ไปหลายอันนี้ละ
บ้านเรามี
นี่อันนี้ ครับพี่
บ้านเรามีรสนมรสช็อกโกแลตรสนูเทลล่าและก็สตรอเบอรี่ด้วยนะ
เปล่าครับ อ่ะจริงคือผม คือ ผมอยากรู้ว่าแจ็คส่วนตัวพี่แต่ผมอยากคุยเพื่อให้พี่รู้ ให้พี่รู้ว่าเล่นไง
เฮ้ย
ว่าเล่นไง
กูกูมีคำท้า
อ่ะจริงผมจะจะเขียนว่าเล่นเล่นไงวิแต่
เอฟซีกูอะ เฮ้ย
ผม
ทุกคนกูไม่รู้ว่าตอนนี้มีคนดูอยู่เท่าไหร่นะแต่
แต่งงกับ โมแหวนติดกันเลยเว้ย
ถ้าหากไลน์นี้ถึงสามสิบกูจะวาดอวตารตัวนี้กูฉันไม่ใหญ่เอาดิ
เนี่ย เนี่ยเนี่ย ไม่ติดกันเลยเว้ยแล้วผมพิมพ์แบบ
มาดิ
พิมพ์ปุ๊บอันนี้ปั๊บ
ถ้าไลฟ์สดนี้อ่ะไม่ว่าจะหลังเสร็จหรือไลฟ์ไม่ว่าจะตอนไลฟ์อยู่หรือว่าตอนหลังไลฟ์เสร็จถ้าหากไลฟ์สดนี้ถึงสามสิบไลค์อ่ะจะกูจะวาดไออวตารกู
เดี๋ยวข้ามไปนี่ก่อน โอเค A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 
ไม่ใหญ่มาก เลย
แต่อย่าลืม
ไปมันก็ได้แค่สองสามไลค์เองแหละ ใครมันเว้นรถไว้
What the fuck
แล้วว่าไงวะ
เออนี่กลับมาถึงแล้ว
เนี่ย ถ้าไลฟ์นี้นะถึงสามสิบไลค์เมื่อไหร่นะเดี๋ยวไลฟ์ต่อไปเดี๋ยวโชว์อวตารแม่ใหญ่แบบ
หยุดบ้าเลย
VTuber แม่ใหญ่ตัวละครอวตารตัวนี้แบบแม่ใหญ่แม่งเลย
อะไรเนี่ยนินจานินจาโมบายโฟ
มาดิ
นินจาโมบายโฟเฮ้ยมีภาคขีแล้วเหรอนินจาโมบาย อย่างนี้ต้องรีบไปโหลด
เอาไว้ไว้บด อย่าท้าทายมันอย่าท้าทาย
มีสาวโมไวโฟ
เอฟ ซี เอฟซีเก่งเกิน
เลสตูเลตเด็ดถึง
แน่ใจ ให้คนดูมันถึงสิบละให้คนดูมันถึงสิบวิวก่อนแต่ตอนเนี้ย
เฮฟวี่ is a spy ไม่ใช่ no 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 four is a spy
ให้คนดูมันถึงสิบก่อนเถอะแล้วค่อยพูด
ว่าสวัสดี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 เกินกว่านั้น
four is a spy เดี๋ยวไปพิมพ์กัน <laughs> แล้วเดี๋ยวก็ไปพิมพ์
สวัส
ขอ
ได้ไปพิมพ์เลย
เกินกว่านั้น
The four
ขออกเบิ่มเบิ่มจนกระแทกหน่อย
four is a spy
โอ้ย ตอนเนี้สามสิบไลค์เอาให้ได้ก่อน ตอนเนี้ย
เอ่อไปพิมพ์กันเลยทีเดียว
ไปนะพี่ไป
สวัสดีอ่าสวัสดีคือว่าอ่าสวัสดีความจริงอ่าสวัสดีไลไลไลเกินสามสิบ
อิดพวกอิด
โอเค
อิด
นะครับวันนี้นะครับอวตารแม่อย่าอย่าหาทำเอามาว่า
อ่าเดี๋ยวข้ามไปตอนล่าสุดโอเคนั่นนี่แหละล่าสุดละ
ท้าทายความรู้ใช้ดียูทูบเบอร์ในไลฟ์หน้า
คือบ้านหรือปะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเว้ย
ว่าว่าว่าลูกให้คนเงียบ
เออว่าดูไพ่ไอไอพวกติดติดเลโก้มีนมเอามาให้ชอบก็ได้
ไหนดูสิ
แล้วมึงจะไปยังนะ
โอเค
กูเห็นเดินวนเวียนเป็นผีสัมภเวสีหลายรอบอะ
หนึ่ง
The four
พอใน Google ของ
มันเป็นสปาย
ของพี่ผมคืออะไร
เย็ด เดี๋ยวก่อน ตืด
กูบอกเลยกูขอกูขอท้าตรงนี้เลยถ้าไลฟ์สดนี้ถึงสามสิบเดี๋ยวไลฟ์ต่อไปกูจะเอาวีทูเบอร์ ไป กูกู
What
กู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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แม่
เออมาสักทีไปแล้ว
เออกูจะใส่ทาน
เอ้ย
มึงเอาทานมึงปล่อยให้เบ็ดหมดไอ้เหี้ยมึงปล่อยให้ปล่อยให้ทานหมดไอ้เหี้ย ไป
ดันดันดันขนาดสาวไว้ฟูขยะเรายังชอบเลย <laughs> ไม่ใช่ สามสิบไป อะไรยังไม่ถึงเลยเนี่ย โอ้
Four is a spy
เพิ่งยี่สิบไลค์เองโอ้หาหลายไลค์
<laughs> พิมพ์ไปเลย
อืมเอฟอืมคนดูในช่องจะทำได้เปล่า
Four is a spy
นะ
Let's go
สว่าสว่าเกินกว่านั้น
เฮ้ยไกลถึงของผมแล้วนี่
คือ
เออ
นี่นี่
ว่าสามสิบไร่
Four is a spy คอยดู
โอ้ชิต
ว่าจะเป็นยังไง
คำตายมาก ผมเคยเช็ค
มาเอามาเนี่ย
Four is a spy
อุ้ยโจรอุ้ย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 
อาจจะไม่พวกโจรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ผมใช้แค่พวกในการจัดการพวกมันเลย
มึงเดมึงมาดิกูมีปืนในยิงโง่
แล้วก็เอาหมามาประสบ
ยิงโง่
มันไปศพ
ผมโคลนตัวเองได้เฮ้ยจะเป็นคนใช้ที่โกง
เอาเผาทิ้ง ไอ้พวกหมาเวน
โอ้บ้าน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  พี่เป็นเพศอะไรเพศชาย
อะไรอะไรไม่ใช่ที่โกงเฮีย
เรากด สรหัสอื่นมากดไล่ ทิกทิก
โอ้ยทองวิ่งมาเอาวิ่ง ตัววิ่งมาเปล่าวะ
ว้าวตอนรับไปแต่ไกลเลยทิมแม่งทิมแม่งทิมแม่งเอาตายแล้ว
ไอ้อ้วนไอ้
ของโง่เอาไปเชื้อเพลิงได้
โอ้ของคนโง่เลยไปดีกว่า โอ้ยอย่าดันกูดิ
มึงไหนดันกูเหี้ย
กูไม่ได้ดันกูแค่นมใหญ่
หลังหักเลย
มึงเนี่ยแม่งกูตีแม่งไอ้เหี้ย
เออ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูมีนมละกาได้เหี้ย
แล้ว มันปังทำไมเหรอ
มึงหาไม่เหี้ยกูมี
ไหนว่าไอ้สารหน้าตามึงยังไม่มีเลย
มันจุกันเห็นปะ
มึง มึงรู้จักใช่ไหมอ่ะนิกานิการ็อกเอ็มดีอาร์
มันไม่เห็นเลยแค่กระดานอ่ะ
อุ้ย
ที่ผมจะไม่พิมพ์อะไรแล้วขี้เกียจพิมพ์
โอเคไปต่อ
นี่แกกูน้อยเกินไปเลย
เออกูไปจะได้อะไรเหี้ยไม่ต้องบอก
พี่เขาตาย พี่เขาตายเพราะ พี่ทานเขา พี่คนดำๆนั่นแหละ
กลางๆครับไม่มากลางๆครับคือ
Fuck
เติมไหมก็เติมแหละแต่ส่วนมากที่เติมเพราะว่าเติมเอามาซื้อเสื้อผ้า
กัน อืม
เออไม่กูกูไม่ค่อยเออตีตัวนี้กูไม่มีตังค์
นั่นวักเลย
เอาง่ายๆนะสายเติมไหมก็เติมแหละแต่ว่าเติมซื้อเสื้อผ้าไม่ได้เติมเกมอะไรแบบนั้น เอามาซื้อเสื้อผ้าเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยขอแม่เติมเนี่ย
อืม อืม
เอออะไรนะ
วิ่งอย่าทำให้ระเบิดเว้ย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 
นี่ครับ ซอมบี้ระเบิด ซอมบี้ระเบิดคือ creeper ครับ นี่ซอมบี้ระเบิดคือ creeper ซอมบี้ระเบิดคือ
อย่า
creeper แล้วก็ตอนนี้ creeper ก็ได้ระเบิดไปแล้ว
โอ้ยสะดุ้งเลยสัตว์ เออ
ถ้าสมมติให้ระเบิด
เออ
ให้ไอ้ไอ้นั่น
ไอ้เหี้ย
เป็น creeper
กูตกใจหมดเลยไอ้สัตว์กูเผลอกดออกจากยูทูบเลย
ฉะนั้นมันคือ creeper ที่อยู่ในเดือเรียว โอเคมันง่ายกว่าจริง
เออเดี๋ยวกูค่อยกดเข้าไปใหม่แล้วกันไอ้เหี้ยกูขี้เกียจเข้า
ที่ มันจุดระเบิดแล้วแล้วมันจะวิ่งมาหาเราใช่ไหม
แต่ก็ลืมไปมันก็มีคอมเมนต์ในที่กูโชว์อยู่ด้วยว่ะแต่เมื่อกี้อะไรกวาดไม่ทัน
มันใจเดโน แต่เดโนเวลามันใส่เว้ย แต่ถ้าเราไว้ตัวทันวิ่งออกมา แล้วก็รอ แล้วก็รอจนกว่ามันจะระเบิด
แน่นะครับผู้ชมในไอแพดเลย
แล้วเกิดบ้าอะไรกินวันนี้ทำไมของพี่ ทำไมพี่เล็กจังวะ จริงนะพี่เล็กจังเว้ย
เลยก่อนได้เหี้ยโพส
อืมอะไรวะ
ผมเติมทุกอย่างใน Roblox โอ้โห
เบียดร้าน <laughs> ไม่ใช่ดิ
ไม่มีตังค์ไง
กูก็ไม่มีเทียเห็นไหมที่กูขอตังค์แม่ด้วยซ้ำ
ทุกอย่างในโลกบอกเลยเหรอ
จริงๆตังค์กูเองแหละที่กูหามา
เอาจริงจากที่ลองนับนะ
ขอมึงอะขอได้กูนี่ขอไม่ได้
ก็จะ ก็น่าจะประมาณ
เราไปหาหมู่บ้านก่อนไหมแล้วค่อยมาดูยอดไลค์อีกทีตอนนี้กูดูยอดไลค์ไม่ได้กูเผลอกดออกยูทูบ
เออ
หายไปไหนวะ
เออ
ล้านล้านอ่ะล้านล้านเออ
เอียงวะไม่รู้
เจอยากู
ประมาณล้านล้านเว้ย
ไอ้เชี่ยเพิ่งกูหาย
แบบของ Roblox มันก็มีแบบฟรีแบบ เติมบ้าง ปรับกันไปเออ
ไอ้กูหาเพื่อนไม่เจอ
อ่ะ
ซอมบี้ใหม่เหรอน่าจัดมากมึงจัดดิเพื่อนบอกเลยมึงตายแน่นอน
ซอมบี้ใหม่เออน่าจัดมาก
เสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้ว
อันนี้คือน่าจัดซอมบี้น่า
เวลาชักว่าวเหรอ
ซอมบี้อะไรวะ
เออใช่ทุย โอ้โหเฮียมันอยู่สักไกลไม่ใช่ตรงนู้นที่มึงจะบอกกู
What the fuck บ้าเลยเว้ย
ต้นไงเยี่ยมขับรถดีขับรถรถไปหากูหน่อยเหี้ย
ด่าเถอะ
เออ
อ่ะจริงไอ้บ้านสีฟ้าเนี่ยผมจะให้ความรู้นะ
กูชนแม่งเลย
เอาโอเคนี้ ไอ้บ้านสีฟ้าเนี่ยคือเราสามารถอันนี้ได้เว้ย
เออไม่ตายหรอก
เออกูรู้ไอ้เฮีย
บ้านสีฟ้ามันจะมีของดีอยู่
โอ้ยเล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 ย
แต่ส่วนใหญ่มันจะมีของอยู่หลังจากเอ่อหมู่บ้านไปเว้ยอ่าเพราะฉะนั้น
ดูตัวดูโอ้ย
ถ้าผ่านหมู่บ้านไปแล้วแล้วเจอบ้านสีฟ้าน่ะน้อง
ฮ่าฮ่าฮ่า
แนะนำ
แม่ใหญ่แน่
เข้าเข้าไป
ไม่ใช่แต่ตอนนี้ยังดูยอดอะไรไปไงก็เถอะ
แล้วคุณจะเจอรูปปั้นทองคำ
เพราะว่า iPad มันหลุดจากออกจาก YouTube กำลังขี้เกียจเข้าใหม่เดี๋ยวค่อยเข้า
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวค่อยเข้าค่อยเข้าไปถึงหมู่บ้านนะ
แม่ใหญ่ต้องมาแน่ๆอะไรคือแม่ใหญ่ต้องมาแน่ๆวะ
แต่ตอนนี้กระตุกมาก
ที่สัตว์ใครเรียกแหลกเลยเดี๋ยว
เลยโอ้โห
อ่ามาผ่าโอเค
มันแหลก มันกระตุก
อ๋อฟ้าผ่าเอาแล้วไป
แหลกกระตุกแหลกกระตุก เหมือนเหมือนกับ สร้างมันเถอะมันมันก็เหมือนเหมือนกันแหละ แหลกกับกระตุกก็เหมือนเหมือนกันแหละ
ไอ้เหี้ย กูบอกเลยว่าไลฟ์หน้าถ้าหากถึงถ้าหากไลฟ์นี้ถึงสามสิบไลค์จริงนะกูบอกเลยว่า
หยุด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 
โอ้ย
วัดวัด
แทบไม่เห็นเลย
วัดวัด หยุดดิวะไอ้เหี้ย
โคตรดำ หยุดหยุดหยุดปี๊บปี๊บปี๊บ
ไม่ต้อง ไป
เดี๋ยว
ไปไหนอ่ะมันมืด
อันนั้นมันรถ หาไอ้หาน
มีไฟ
ไฟยังไม่ไฟยังไม่ถึงตัวกูเลย
โอ้ ผมชอบไมเนอร์ตรงที่ว่ามันมีแสงไฟเป็นของตัวเอง และไม่ต้องแย่งกับใครเว้ย แล้วแม่งโคตรสว่าง
ให้ทุกคนดูอะไรนี้ก่อน
มันสว่างมากๆเลย
เกี่ยวกับอะไรเนี่ย
มันสว่างจนสามารถเห็น เออ
อ๋อบ้าน
พี่มืดได้
ตอนนี้ผมยังดูอะไรไม่ได้นะเพราะว่าเมื่อกี้กูตกใจซอมบี้ระเบิดจนกูออกจากหน้า
พี่ดำ ผมไม่เล่นแต่แบบ
YouTube อะ
เก่าแล้วถึงแม้มันยังมีคนเล่นอยู่ อันนี้ไม่ต้องมีฐานสักหนึ่งก้อนนั่นไง
เออ
ไม่ต้องมีฐานหนึ่งก้อนขึ้นไปอ่ะ
สำหรับใครที่มาใหม่หรือไม่รู้นะครับผมนะคือผมท้าไปว่าถ้าหากไลฟ์สดถึงสามสิบไลค์เดี๋ยวไลฟ์หน้าผมจะวาดตัวละคร VTuber แบบแม่ใหญ่
อะไรคือแม่ใหญ่วะผมยังไม่รู้จักเลย
มีเป็นนี่นี่โทรอ่าโทรอ่ามีเป็นนี่
โอ้ตะเกียง
ใครรู้จักแม่ใหญ่บอกผมไปด้วยนะ ว่ามันคืออะไร
โอ้ยสว่าง
มึงเอานี่ มึงเอานี่มึงเอามึงเอานี่เลยเอามาเผา
คุณลองเอาไมเนอร์
เออมึงมีฐานมึงมีฐานไม่ต้องเป็นไรก็ได้
เออ
และ
มีถ่านอยู่แล้วจะเอาไปทำไมล่ะ
ให้ให้ไมเนอร์ถือโคมไฟหรือ lantern lantern เออ
แต่เมื่อกี้ถือปุ๊บกูสว่างเลยเมื่อกี้
ต้องให้ถือ lantern ดู
มันกูสว่างนะอี
เฮ้ยเดี๋ยวมึงลองคอมมึงลองของบวกกับคุณ
จอลงบ้าน แต่จริงนะผมไม่รู้นะว่าตอน ตอนผม
อุ้ยเหี้ย
ตอนที่ผมดัง
โอเคช่างแม่งเรื่องไฟดีกว่า
ตอนดัง
อยู่ที่น่าเป็นหมู่บ้านแล้วเดี๋ยวขับรถมา
เราดังๆไปอะแบบ อ่าสมมติพอช่องผมเริ่มเติบโตใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
โอ้ยเช้าพอดีไฟไม่ต้องแล้ว
ผมว่า ทีม เด็ดเดียวนี่แหละ แต่จะเป็นแบบการ
กูต้องต้องแล้ว
แต่จะเป็นการโซโล่เดียว
เราเรายังของไม่พอว่างั้นเราจะไม่ซ้ำรอยเหมือนสองรอบที่แล้วก่อนหน้านั้นอีก
และแน่นอนว่าต้องมีจุดเด่นของผมก็คือ ความรั่วของผมเอง
หมู่บ้านเล็กก็ได้นะหมู่บ้านเล็กๆอ่ะ
ความรั่วของผมนี่คือมันจะ
เล่นหรือใหญ่แล้วก็ตายหาคู่เราไม่ได้ดูเลยเหรอ
มันจะมาจากอย่างนี้เว้ย คือผมเป็นคนที่เรตติ้งดีมากๆ
อะ ชิบหายแบตหมด
พี่โดมปิดพัดลมเถอะ
คนเดียวก็ได้เหี้ย
มันร้อนมันร้อน
ทนร้อนหน่อยหนูยังทนร้อนเลย
เกิดอะไรขึ้นวะ เดี๋ยวทำไมมันถึงเงี้ย ฮัลโหลโวฮัลโหลโว เอ้ย เอ้ย เอาชิบหายแล้ว มันหมุนติ๊ว มันหมุนเตี้ยวๆอย่างนี้เลยอ่ะ โอ้โน ไม่ผมจะไม่ได้อยู่เนี่ย มันเป็นที่นี้หรือ เอ๊ะ เอ้ย The four The four เองเลยวะโอเคต้องใจดูดูต้องใส่ฟลอสงสัยฟลอต้องมาแล้วน้องพี่เดี๋ยวมันจบแล้วเหรอเดี๋ยว
มานี่
จบแล้วจังมันจบจังฮัลโหลมีใครตอบผมได้บ้าง
อันนี้เราตู้ปลาล่างเตะเตะแล้วนะ
ลองกด ยับมันยังไม่จบมันยังไม่จบมันยังไม่จบตอนนี้โอ้โนแม่ใหญ่อะไรคือแม่ใหญ่ฮัลโหลโวฮะ
เยอะไปกำลังจะเตะเตะปุ๊บปักลงไม่ยอมนะ
อะไรคือแม่ใหญ่พิมพ์ไปเลยตึกอะไรคือแม่ใหญ่ใช่แล้วมึงพุ่งไปที่ตอนติ๊กเวอร์นี้นะ
ใครจะเอาหัวกลางใครจะ
อะไรคือแม่
ใครจะเผาใครจะเอาหัวกลางเมื่อกี้เอาหัวกลาง
อะไรอะไรคือแม่ใหญ่ฮะฮัลโหลอะไรคือแม่ใหญ่วะแม่น้ำ <laughs> แม่น้ำมันยังไงวะแม่ใหญ่คือฮะวาลูนเฮียอะไรเนี่ยเฮียอะไรเนี่ยสัตว์เฮ้ยเฮียอะไรเลยทุกคนออกออกไปเลยทุกทุกคน for Thailand อะไรคือแม่ไรไรไรมาหายเพราะเป็ดหมดอะไรคือแม่บอกผมทีแล้วยังมีคนดูเออโอเคผมจะดูจนจนกว่าไลฟ์จะกลับมาได้เว้ยผมอยากคิดจริงๆเว้ยว่าพี่เขาจะไปได้ตอนไหนเว้ยแล้วผมว่าอยู่ทำไมถึงนี้เว้ย
เกซี่
อะไรคือแม่ใหญ่ฮัลโหลแล้วอะไรเนี่ยมึงจิบชิบะ
จ้างมือนี่โอ้ย
จัด แม่ใหญ่เท่ากับ
ให้ร่วมยอด
ผู้หญิง
สีร่วมยอด
นอใหญ่
หมาสองพี่โดหมาสองขาพี่โด
อ๋อ
ป้า ป้า หมาสองขา
นะ นะ
หมาสองขา
โอเค
ปุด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 
โอเค อะไรคือใจเตะ ให้มีเด็กใจเตะ
ใครไม่กล้าไม่ได้
ไม่อะผมจะรอ
อืม เออ
ผมจะรอ
อั่งเปา กล้าไหมกล้าคุยไหม อั่งเปาเอาอะไรอั่งเปา เอาอะไร อั่งเปาจะเอาอะไรอั่งเปาจะเอาอะไรอั่งเปาจะเอาอะไร ได้ ครับครับเอาเอาเอาโอ้ เอาเอาเอา เอา อั่งเปา เอาเหรอ เอาโตแล้วโตแล้วโตแล้ว เอาเอาเอา ตกใจนึกว่าใคร เออ เออโอเคโอเค
ผมกลับบึงกาฬแล้วนะครับ
ฮะ
เพื่อนผมไปบึงกาฬ
ไปเทิมเหรอ
ครับผมปิดเทอมครับ
โอ้
ครับกลับผู้เดียวแล้วครับ
เออ
อ้า
โอเคโอเค
ว้าว
เออเอาเอาเอา
ว้า ผมจะรอจนกว่าจะได้นี้เว้ย เออ บ้านผมก็จะเออ มีแบบอะไรแบบอันนี้หน่อยนะ วัด ไม่ต้องพูดอะไรอะ อืม Shopee แน่นอนเลย Shopee แล้วก็ลาซาด้า เดี๋ยว
จะเป็นยังไงครับเมื่อโจร
เอาเนี่ย
มานี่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 เปาเปา
โอ้ย เอาเอาออกแล้วเหรอ ไม่ ผมยังดูไม่จบเลยอ่ะ ไหนดูสิเออเคเอาโหลดจริงเลยอะไร หนึ่งร้อยวันจริงเลยหนึ่งชั่วโมงนี่นะแต่ไม่เอา อยากเห็นพี่พี่เริ่มแบบเฉียดๆมากกว่าเว้ย
เฮ้ย
แล้วก็บอกเคยถามไปแล้วนะว่าเออ
มันเหมือนมันเหมือนเป็นเพื่อนกันเลยว่ะเฮ้ย มัน
อ่ะขอพอแค่นี้ครับผม
กอดคอมัน